เย็นเนี่ยครับผม หนาวผมหนาวเย็นแฮง ผมใส่ถุงมือสองชั้นครับ สวัสดีครับผม พ้อกันตอนเที่ยงๆ ครับ พามาเลาะเล่นนาเกียครับผม <laughs> นาเกียเกาหลีครับ <laughs> เนี่ยครับ นาเกียเกาหลี นาเกียเย็นๆ ครับผม เบิ่งครับ หลังจากหิมะตก เดี๋ยวพาไปเลาะเล่นอีกหม่องหนึ่งครับผม หลังจากที่ไปยิงปลามา แล้วไปเบิ่งหม่องใดครับผม โอ้ งามขนาดครับผม มาหันแจ่มเลย พาคนเกาหลีมาซิดปลาครับนี่บ่ เขามาเจาะน้ำแข็งครับผม นี่ เขาตกปลา มาเจาะน้ำแข็งตกปลาครับนี่ เห็นบ่ เบิ่งครับ ไม่รอครับผม วันนี้เฮ็ดงาน ก็เลยถือโอกาสพามาย่างเล่นนี่ครับผม น้ำแข็ง อยู่กลางสาเลยครับนี่ เบิ่งพุ้น พุ้นหนทาง เบิ่งครับ พุ้นครับหนทาง อยู่กลางสาเลยครับนี่ เป็นน้ำแข็งมาแล้วครับ พาคนเกาหลีเขามาตกปลาครับ นี่ เขามาเจาะ เขามาเจาะแล้วเขาก็ตกปลาครับนี่ มาตกปลาเล่น นี่ครับผม นี่ครับ อยู่กลางสาครับผม พุ้นน่ะ ขอบฝั่งพุ้นครับ เนาะ เดี๋ยวพาไปอีกหม่องหนึ่งครับผม หม่องหนึ่งงามกว่านี้อีกนะครับ พุ้น พุ้น แก้วครับผม นะครับ บรรยากาศโดยรอบครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับผม นี่ครับ พาคนเกาหลีเขามาตกปลา เขามาเจาะแล้วเขาก็ตกปลา หนาผม ความแข็งหนานี่ หนาประมาณเมตรหรือว่า มันหนาเฮ้ย มันเมตร มันเมตรครับ มันเมตร ประมาณแบบ ไอ้เขาเอิ้น ประมาณเกือบ 10 เซนครับ บ่ธรรมดาเด้ หนาอีหลีครับผม หนาคือว่าคน 10 คนขึ้นบ่แตกนะ ไปครับผม ไปเบิ่งข้างหน้าครับบัดนี้ เป็นจั่งใด หม่องที่ผมสิพาไปเบิ่ง ไปครับ นี่ครับผม มาฮอดแล้วครับ หม่องที่ผมว่า นี่ครับ ถ้าใครจำได้ครับ ต้นไม้ต้นนี้ สมัยที่มันยังคันได้ฮอดหน้าหนาว มันสมัยครับผม ช่วงหน้าร้อนของผม ผมยิงปลาแถวนี้ละ นี่ละ ใต้ฮ่มไม้ครับ ปลาแบด ปลาหยัง ปลาในครับนี่ บ่สะพานครับผม สะพานข้างหน้าผมนะ เดี๋ยวครับ แป๊บนึง <laughs> ขออนุญาตใส่ถุงมือครับแป๊บนึงครับ นั่นครับผม สะพานที่ผมยิงปลาดู นี่ครับ นี่ ปลาปือที่ผมยิงปลาดูนี่ ฟังคุณ เดี๋ยวพายางมาใกล้ๆ น้ำแข็งครับผม ฟังครับ ฮอยเกาหลีเขามาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน นะครับ เอาจนพังครับผมเพิ่งคุณนะ พ่อเกาหลีเขามาเรียนไอ เรือบกกันครับเรือพายกันนี่ครับ นี่ นะครับคู่ยาง ปลาปือที่ผมมายิงปลาดูครับนี่ ปลาก็อยู่แถวนี้ครับปลาอยู่ใต้นะปลาลอยลงที่ละ นี่ครับ นะครับบ่ มองที่ผมยืนยิงปลานะครับมันตาฟังกัน นี่ครับนี่มองซุ่มยิงผม มองนี่เป็น ผมยิงปลาครับผมนะเห็นปะ แน่นอนครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งมองยิงปลาแบดไง ที่ได้ตัวยังไงนะ โอ้หนาวผมหนาวแห้ง นะครับผม นี่ โอ้โหขอตดขอไปครับเด้อ น้ำมูกไหลผมเป็นหวัดแห้งผมเป็นหวัดครับผม มันหนาวแห้ง หนาวอีหลี มันติดลบครับช่วงนี้ติดลบตลอดเลย มุ้ยมาเมื่อไหร่ว่าติดลบนี่ครับบัง นี่ครับผมไม่ยืนยิงปลานี่ ปลาปืนครับผม เดี๋ยวมองยิงปลาแบดไงได้ โอ้ยมองนี่เป็นแต่แกนดีป่ะวะ เป็นไล่กวางสิเนาะนี่ นี่ครับผม โอ้แกน นะครับผม ผมยิงปลาแบดไงได้ สินี่ครับผม เจ้าครับผม เจ้าเลยล่ะ ขับมือได้สบายเลยครับ <laughs> เจ้าครับผม นี่ เดี๋ยวยัง ขามคล้องมันแตก นะครับ ดูนะ สวยงามเลยครับผม นี่ครับผมมองที่ผมยิงปลาแวดไงได้ เลิกครับนี่เลิกเลยล่ะ นี่ครับชื่อนี่เลิก มองนี่ก็เลิกครับผมนี่น้ำ มองกลางไม่ใครเลิกครับผมมองกลางเพราะว่ามันเลี้ยวเห็นพื้น นี่ครับผมมันเลิกก็หกขวบนะครับมันเป็นร่องครับผมข้างเทิงเป็นหลังเตา ครับมองผมเป็นน้ำตน ครับผม เดี๋ยวผมสีลงเห็นมึงเด้อ นี่ครับเดี๋ยวตั้งกล้องมึงครับผม เห็นมั้ยวะเห็น ผมมีแตกครับ ผมมีแตก เบิ่งครับ ผมมีแตกครับผม เดี๋ยวเลย ข้างล่างเลยผมข้างล่าง หนาตึกครับหนาตึกเลยครับ เบิ่งครับผม มันเป็นน้ำแข็งครับ พูดนะ <laughs> แก้วเลยครับ หนาวขนาด <laughs> โอ้เย็นเย็นก้น หนาวผมหนาวเย็นเฮี้ยง ต้องใส่ถุงมือสองสั้นครับ เดี๋ยวสีสลาสไลด์ไปน้ำนี่ครับผมมองมันมึนครับนี่ มองมันมึนครับผมนี่ <laughs> ลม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  ครับทางขึ้น ที่คนขึ้นมา เอ้ยแก้วครับผม เดี๋ยวสีฟ้าสีสไลด์มาครับเด้อ เดี๋ยวสีสไลด์มั้งครับผม โอ้ลมสนอกกล้อง เห็นมั้ยล่ะ ตั้งกล้องยัง แบบนี้ครับ เนี่ย เมื่อยครับเมื่อยเมื่อยเมื่อย แก้วครับผม แก้ว เดี๋ยวพาเพิ่งฟังพี่ครับ นี่ มองนี่ก็เลิกครับผมมองนี่ นี่ครับ นะครับผมนะ อันห้อยในไร่นี่ห้อยคนเกาหลีเด็กน้อยเกาหลีก็เป็นครอบครัวคนมาเล่นครับผมมาเล่นสเก็ตนะครับ ที่เพิ่นเอาเรือเป็นเรือห้าง เป็นเรือแล้วนั่งนะพักกันลากเล่น นี่ครับผม มองคุณไปว่าได้ครับมองคุณนะ ซื้อหนาผมไปว่าได้ครับผมมันบาง มองคุณก็เป็นน้ำตัวของผมมันเป็นพักน้ำตัวลงไปคลองผมพูด มองหน้าตึกไกลๆพูดครับเป็นบ่ที่ผมไปยิงป่า เจ้าครับ เดี๋ยวผมสิส่งอันโอ้ผมสิส่ง นี่ครับก้อนหินเห็นปะ ก้อนหินประมาณ เกือบ2 โลครับผมเกือบโล2 โล นี่ครับโล2 โล เดี๋ยวผมสิโยน ตรงนี้มันบางครับตรงนี้เครื่องพุดๆอยู่ นั่นนั่นนั่น ตรงนี้คือว่าบางครับผมตรงนี้ ดังพุดๆเลยนะเดี๋ยว ผมย้อนลงครับเด้อนี่ครับก้อนหินมึงเด้อ บ่มีแตก ลั่นนั่นสิครับผม ลั่นซื้อนะ ลั่นนั่นสิครับ ต้องผมคิดว่ามันน่าสิมันสิบางสิบางครับผมมาครับตีนสะพานที่ผมเคยยิงพอบางหันมันเป็นน้ำไหล มันเป็นน้ำไหลมากครับมันเป็นน้ำไหล นั่นครับ น้ำไหลหันมันเป็นน้ำไหลมาจากคลองมาครับผม นี่ครับ มองนี่ยินเสียงลั่นปัดปัดปัดครับผม นี่ครับห้อยมันแตก เห็นไหมครับนี่ นี่ครับห้อยน้ำมันแตก เป็นร่องน้ำแตกครับผม เดี๋ยว เย็นเนี่ยครับผม ปวดมือครับปวดมือ ปวดมือ ไปครับพี่น้องครับของครับวันนี้ สำนีนะครับที่พามา บ่ได้พามายังครับผมวันนี้พามาล้อเล่นนี่สิครับ บ่ได้พามาหายิงปลาบ่ได้พาหายิงนกครับมื้อนี้พามา เลาะเล่นนี่ครับมื้อนี้ พามาเลาะเล่น น้ำแข็งครับ ถ้าใครอยากรู้จักว่ามันเป็นสาแบบใด ย้อนเข้าไปเบิ่งคลิปผมเด้อคลิปที่ผมยิงปลาครับสานี่แหละโอ้ย สิว่าสาแม่นครับสิว่าคลองกับแม่นเนาะ เรียกได้ทั้งสองอย่าง ขั้นไปอยากเห็นคลิปเก่าๆที่ผมก็ย้อนขึ้นเบิ่งครับผมที่ผมยิงปลาอยู่นี่ นี่ครับ เขาลุงนี่ คือเวลาผมมายิงปลานี่ผมจะถ่ายให้เห็นเขาลุงนี่ตลอดนี่เขาข้างหน้าผมนี่ แล้วจะเป็นน้ำแล้วก็เป็นเขาสีเดียวเห็นน้ำเห็นเขาเลยที่ผมถ่าย นี่ครับของที่ผมมายิงปลาแวดยังนี่คือนี่คือนาผมนี่ ครับจอดดูมันคลิปได้ครับผม ครับของกันครับว่าไว้มันเย็นแน่ครับผมมือนี่แดงมาแล้ว มือเหี่ยวปั่นมือผู้เฒ่า แหงเฒ่าอยู่แหงเฒ่าเตือนมาเนี่ยเอา ไปครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ